สวัสดีครับ อัปเดตงานครับ พร้อมส่งนะครับ เป็น มือสอดจับขวาราง ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ ชัก ระยะชักนะครับ จากนี่ถึง ถึงเนี่ย ปีกเนี่ยครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ ระยะดึงก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ นะครับ ปลายจะอยู่ สี่สิบ เซนนะครับผม รางก็โต ยี่สิบเจ็ด คูณ สามสิบ นะครับ ยี่สิบเจ็ด ก็คือระยะกว้าง สามสิบ ก็คือ ความสูงนะครับ ปีก ห้าสิบ ปีก ห้าสิบ เซนนะครับ ตัวนี้งานพร้อมส่งครับ ตามรูป จะเอาแบบตามรูปหรือจะเอาเป็นครบชุดนะครับ ราคาตามรูปก็คือ เป็นงานที่พี่มีลูกดอกมียางมีกระบอกสายอยู่แล้วนะครับ เอางานตัวเปล่าๆครับตัวเปล่าๆตัวนี้ไป ก็ สองพัน สองพันสามร้อยครับ โอนเงินส่งฟรี สองพันสามร้อย เก็บเงินปลายทางบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ งานตัวเปล่านะครับ ก็คือนี่แหละ ตามรูปเลย ผมใช้งานแล้วนะครับ ก็คือเอาอุปกรณ์ใส่ก็ได้ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ สองพันสามร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตานะครับ ไม่ได้มีรูนะครับ นี่ เป็นรอยตาดำนะครับ ตาไม้ ไม่ไม่แตกนะครับ ไม่แตก ไม้ก็สมบูรณ์ครับผม สองพันสามร้อย ครับ สนใจสอบถามได้นะครับ หรือสั่งได้ ตัวนี้พร้อมส่งครับผม สองพันสามร้อย บาท ฝั่งนี้ก็สีสวยครับ ติดกระพี้ ทั้งด้านบนและด้านล่าง นี่ ฝั่งนี้ก็สีสวยครับผม ก็จะโดนกระพี้ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะแดง ประมาณนี้ครับ ที่เห็นนี่คือ รังมดนะครับ รังมด อาณาจักรมดครับผม อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ <laughs> รังมด ประมาณนี้ครับผมครับ สนใจสอบถามได้ครับครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เผื่อบางคนสงสัยว่า คืออะไร อาณาจักรมดเป็นยังไงวะ เป็นรังมดจำลองครับ นี่มดแดงครับผม นะจริงมันกำลังจะอันนี้ก็มีอยู่สามรังนะครับ มีสามรังเนี่ย มดแดงครับ อันนี้คือมีหนึ่งรังแล้วนะครับนี่ อันนี้คือมันอยู่แล้วนะครับอันนี้คือรังที่สอง แล้วก็ ผมเห็นรัง สองรังครับน่าจะสองรัง เอออันนี้รังที่สามนี่ครับรังนี้ มันกำลังทำรังนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับสะท้อน เป็นรังมดแดงครับผม ประมาณนี้เลย โอเคครับสนใจก็สอบถามได้ครับ สำหรับงานหน้าไม้ ทำเหมือนเดิมครับ นะครับไม่มีหยุดครับผม นะ ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ